สวัสดีครับเกษตรวันหยุดเพื่อชีวิตที่ดีกว่านะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับสองห้าหกสามนะครับ ช่วงนี้โควิดติด ระบาดนะครับ ศาลก็จะเลื่อนคดี วันนี้ก็เราก็เลยมาเตรียมนาครับ เพื่อที่จะทำนาอินทรีย์นะครับ ปีสองห้าหกสาม อันนี้ก็คือเราเอาฝุ่นนะครับปุ๋ยคอกมาใส่นะครับ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นปอเทืองนะครับ วันนี้เราก็จะมาไถกลบนะครับ แปลงนี้เราจะลงข้าวเหนียวนะครับ เนื้อที่ประมาณ สองไร่เศษนะครับ เอาไว้กินเองนะครับข้าวเหนียวตัวนี้ เราจะลงข้าวเหนียวดำนะครับ อีก ฝั่งนู้นนะครับ เราก็จะ ปลูก ถั่วพร้าไว้นะครับ เพื่อบำรุงดิน วันนี้ก็จะมาไถกลบเช่นกันนะครับ วันนี้รถไถมาแล้วนะครับตัวนี้ อันนี้นาเพื่อนบ้านนะครับ นะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ปอเถือง ถั่วพร้านะครับ ปีนี้แล้งจัดนะครับ ถั่วฟ้าถั่วพร้าก็จะไม่ค่อยติดลูกนะครับ ฝนเพิ่งมาช่วงหลังสงกรานต์นะครับ อีสานบ้านเรานะครับ ปีนี้ ข้างๆก็จะเป็น ต้นไม้นะครับ มะฮอกกานี พยุง สะเดา กระถินเทพนรงค์นะครับ ต้นสักนะครับ พยุง อันนี้ต้นตาลคู่นะครับ อันนี้ติดนามานะครับ ส่วนด้านหน้าทางเข้าสวนเราก็จะเป็น รั้วกินได้นะครับ จะเป็น ขี้เหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นถั่วพร้านะครับ วันนี้ก็ เลิกดีนะครับ มาไถกลบ โอเค แล้วพบกัน ตอนหว่านนะครับ สวัสดีครับ